มันคนแกซื้อรุ่งไปให้ลูกแก
วันนี้ช่องไปกรุงเทพนะ
อืม
ไปเจอ ช่องไปกรุงเทพนั่งฟากรถไฟไปนะ
ไม่กว้างคุณไหม
อ๋อเวลาคนไปกรุงเทพก็ฟากไปเลย ช่วงเนี้ยเวลาเข้า
เครื่องบินเลย
เนี่ยเวลาจากเมืองตรังขึ้นเครื่องบิน ถ้าเนี่ยเวลาจากเมืองตรังขึ้นเครื่องบินแป๊บเดียวได้ไปถึงกรุงเทพก็ได้กิน2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงตั้งไปเลย ถ้ารถไฟเป็นขึ้น ข้าวต้มมัดข้าวต้มลาว
ทำเรือไม่ได้ทำเรือทำไม่รอดตอนนี้กันเลย
ข้าวต้มมัดเหนียวลาวนมห่อกล้วย
ลุยตายเนี่ย กระเป๋าอ่ะที่คุณต้องรามันไม่ใช่รถเลย
ทำเหมือนไปทำงานเลี้ยงบุญ งานกฐินงานบุญ